สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา unbox อ่า Soundpeats air4 นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาในราคา สองพัน นิดๆนะครับ เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูนะครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นของแท้นะครับ อ่า Soundpeats air สี่ นะครับ ซึ่งมันจะมีสอง สองอันนะครับ ไอ Soundpeats air สี่ กับ Soundpeats อ่า air สี่ Lite ครับ เดี๋ยวจะลองมาแกะ air สี่ ให้ดูนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองแกะเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เคยใช้ Soundpeats Air สอง มานะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ วันนี้จะไม่ไม่ได้รีวิวเรื่องเสียงเรื่องอะไรนะครับ จะมาเปิดให้ดูเฉยๆว่ามีอะไรบ้างข้างใน อ่า นี่นะครับ ครับ ข้างในก็มีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองดูกันนะครับ แกะยากนิดนึง ฟึบ อ๋อ นี่นะครับ แกะมาข้างในก็จะเป็น อ่า พอแกะมาก็จะเจอตัว อ่า นี่นะครับ อ่า มีโลโก้ Soundpeats ครับ ซึ่งเป็นสีทองแดงนะครับ ครับ เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ นี่ไม่แกะกล่องเลยนะครับ อุ้ย อุ้ย <laughs> แกะปุ๊บตกปั๊บ อ่า นี่นะครับ โอ้ก็จะเป็นดำด้านนะครับ สีดำด้าน แล้วก็มีโลโก้คำว่า Soundpeats อยู่ ก็สวยงามครับ อืม อันนี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นปุ่มเปิดนะครับ อ่า เดี๋ยวลองมาดูครับว่ามีอะไรแถมมาบ้าง นี่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเปิด อันนี้จะมีอะไรบ้าง อ่า นี่นะครับ เขาก็จะแถมสายชาร์จมานะครับ สายชาร์จอันนี้น่าจะเป็น อ่า ยู เอส บี Type C นะครับ ซึ่งสามารถเสียบกับอะแดปเตอร์หรือเสียบกับอะไรก็ได้ คาดว่านะครับ ความยาวยาวไหม อันนี้น่าจะ น่าจะประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้ครับ มีอะไรอีก ก็จะแถมอะไรให้มั่ง ลองแกะดู ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง ปึ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ อ้าว ไม่มี มีแค่นี้ ครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองแกะดู นะครับ ปึ๊บ อ้าว มีหนังสือหรืออะไร มาลุ้นกัน อืม อันนี้ อ๋อ เป็น น่าจะเป็นคู่มือนะครับ อ่า คู่มือนี่นะครับ ก็มีภาษาภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษนะครับ ว่าให้ทำอะไรบ้าง นี่ อันนี้ก็จะ อ่า ก็จะบอกว่า อัปเดตเฟิร์มแวร์ มีภาษาอังกฤษ ภาษา ญี่ปุ่น นะ นี่นะครับ อ๋อ นี่ เป็นขั้นตอนอะไรสักอย่าง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เป็นภาษาอังกฤษ มีภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษา อ่า อะไรก็ไม่รู้ครับ เป็นขั้นตอนนะครับ อันดับหนึ่ง อันดับสอง อ่า main function นี่นะครับ แล้วก็สาม ให้ทำอะไรบ้าง อัปเกรดเฟิร์มแวร์ นี่นะครับ ก็จะมี อันนี้เป็นรูป <laughs> หนึ่ง สอง สาม รีวิวแบบ อ่า ไม่มีความรู้นะครับ อ่า แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นอะไรครับ อันนี้เป็นสี สีดำๆนะครับ อ่า สีดำๆ มีคำว่า air สี่ Wireless Earbud Soundpeats นะครับ อ่า น่าจะเป็นคู่มือครับ ไม่รู้มีภาษาไทยหรือเปล่า จะมีภาษาอังกฤษ ดัตช์ ฝรั่งเศส อ่า สเปน อิตา อิตาเลียน ญี่ปุ่น เกาหลี อ่า ไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็ลองไปอ่านกันดูนะครับ <coughs> ผมอาจจะต้องไปศึกษาภาษาอังกฤษเพิ่มหรือภาษาอื่นเพิ่มนะครับ เพราะมีภาษาไทย อ่า หมด อ่า เดี๋ยวต่อไปมาดู ตัวพระเอกของเราเลยนะครับ ใน Soundpeats ฟืบ อ่า สีทอง ทองแดง ลองแกะดู ฟึบ อ่า พอแกะปุ๊บมีไฟ สวยงาม อืม นี่นะครับ สวยงาม ว้าว อืม นี่นะครับ อ่า ก็จะมีคำว่าไอตัว S นะครับ อันนี้ก็เป็นสีทองแดงเหมือน อ่า ตัว ตัวไอข้างนอกนะครับ นี่ สวยงาม อ่า เดี๋ยวลองมา เดี๋ยวต้องลองฟังดูอีกทีนะครับ อย่างนี้เพิ่งแกะนะครับ ซื้อมาใหม่ๆ ว้าว สวยดี นี่นะครับ อันนี้เป็น earbud นะครับ ซึ่งผมไม่ถนัดตัว in ear เพราะว่าเหมือนใส่เข้าไปแล้วมันอยู่ในหู ถนัดแบบ earbud มากกว่าครับ เนี่ยครับ สวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองทดสอบเสียงดู เดี๋ยวลองทำทดสอบในคลิปต่อไปนะครับ สวยงามอ่า Soundpeats นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นการ unbox นะครับ แกะกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่มีสาระ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับ ลองแกะดูครับ ประมาณนี้ครับ นี่ โอเค สำหรับวันนี้ช่องถ่ายไปเรื่อย เหนื่อยก็พักนะครับ มารีวิวกากๆนะครับ ในการแกะกล่อง แกะกล่องหัวฟังหูฟังบลูทูธ Soundpeats นะครับ ก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวอะไรก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ รีวิวกากๆครับ ไม่มีสาระ ไม่มีเนื้อหา หรืออาจจะมีสาระบ้าง แล้วแต่ว่า คนรีวิวมีความรู้หรือเปล่า วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ